เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะก็สามารถแก้ไขได้ ง่ายๆ นิดเดียว Sony หกสิบห้า นิ้ว backlight เสีย แอล อี ดี กระพริบ หก ครั้ง เราจะเปิด protect ได้ยังไง Error Backlight ช็อตลง ground นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาคลิปนี้มาเจออาการของ Sony นะฮะ Sony หกสิบห้า นิ้วนะซึ่งอาการยอดฮิตของมันก็คือ backlight เสียนะฮะเหมือนตัวนี้ Sony หกสิบห้า นิ้ว backlight เสีย อ่ามันจะขึ้น Error แอล อี ดี กระพริบ หก ครั้งนะฮะหรือนะฮะ six นะฮะ six timer six timer นะฮะ blinking นะฮะตัวนี้อ่า มันจะเป็นของ Sony หกสิบ ห้า นิ้ว นะ Sony หกสิบห้า นิ้วนะฮะตัวนี้หลอด backlight เสียจะค่อนข้างเปลี่ยนยากมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันกระพริบหกครั้ง เปิดติดแล้วก็ดับก็ไหนนะ เรามาดูหน้าจอนะ เห็นว่าตอนนี้มันจะขึ้น Sony ขึ้นมานะฮะขึ้นโลโก้นะขึ้นโลโก้และระบบ อาร์ เอส ของ Sony ก็จะเริ่มประเมินผลนะฮะแต่ขณะที่มันประเมินผลอยู่นั้น ระบบ Protect ของเครื่องนะระบบ Protect ของเครื่องมันก็ทำการตรวจสอบไปเรื่อยๆนะว่ามีอะไรผิดพลาดของตัวเครื่องหรือไม่นะฮะ ตอนนี้เห็นว่ามันตัดไปแล้วนะฮะระบบ Protect มันตัดไปแล้วนะฮะที่จริงตอนนี้เราสามารถจะมองเห็นอ่า Error Time ของมันนะฮะก็คือ แอล อี ดี กระพริบ หก ครั้งนะฮะแต่ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวเรามาทดลองอีกครั้งหนึ่งเรามาแกะเครื่องดูข้างในกันเลย ก็ ภาคจ่ายไฟนะฮะบอร์ด power supply ซี พี ยู main board นะฮะ T-con นะฮะแล้วก็ ไฟ อินเวอร์เตอร์ไฟจ่ายให้กับหลอดนะฮะทีนี้คือเข้าหลอด backlight นะฮะ ตอนนี้กระพริบหกครั้งเดี๋ยวผมมาลองดูอีกทีหนึ่งตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวมาลองดูตอนนี้ผมถอดแล้วก็มาดูว่า timer หกครั้งที่มัน error ลักษณะไหนนะ ตอนนี้เครื่อง on นะฮะเครื่อง on แล้วนะฮะถ้าดูดีก็คือหลอด backlight ติดแล้วนะฮะตรงนี้ถ้าดูจากแสงนะฮะจะนึงคือหลอด backlight ติดกำลังประเมินผลอยู่นะฮะ ขึ้นโลโก้อยู่ นะฮะ เอาสักครู่หนึ่งเพราะมันเจอเช็คว่า backlight เสียระบบจะตัดทันที ระบบ ตัดนะฮะมันจะมากำลังประเมินผลอยู่นะฮะตอนนี้ มันกำลังประเมินผลอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะตอนนี้ระบบตัดแล้วปั๊บอ่ะถ้าเกิดเรามาดูที่ตัว backlight นะฮะมันจะกระพริบ หกครั้งอ่านับนะฮะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก อ่ะแล้วก็หยุดนะแล้วก็นับใหม่อีก หกครั้งนะฮะนับใหม่หกครั้งแล้วก็หยุดหกครั้งแล้วก็หยุดนะฮะ ลักษณะ timer error code หกครั้งหยุดของ Sony อ่ะมันบ่งบอกได้ว่า backlight เสียนะฮะหลอด backlight เสีย นะหลอด backlight เสียทีนี้ เราเปลี่ยนหลอด backlight ได้ไหมเปลี่ยนได้เลยได้นะฮะแต่ เรามาดูวิธีการซ่อม เพื่อให้มันใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้อง เสียงบค่อนข้างสูงในการเปลี่ยน นะเพราะว่าบางครั้งเข้าศูนย์หรือบางจุด เขาจะไม่เปลี่ยนหลอด backlight ให้นะเปลี่ยนทั้งจอนะแต่ถ้าเกิดว่าจอมันเสื่อมแค่เล็กน้อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะระบบ protect ของ Sony จะค่อนข้างเป็น gap แคบมาก มันจะ protect เร็วมาก ผมเลยลองมาดูว่าเราสามารถจะเปิด protect ของ Sony ได้ไหมนะฮะอ่ะ นี้เดี๋ยว ทีนี้ผมจะมาเริ่มวัดไฟขณะที่มัน ตัด protect นะฮะว่า ได้เท่าไหร่สภาวะที่มัน off backlight error เป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์นะฮะจังหวะที่มันเป็นหนึ่งได้กี่โวลต์จังหวะที่มันเป็นศูนย์ได้กี่โวลต์นะฮะมาลองวัดกันเลยนะฮะ ขั้วลบก็คือตัวโรงกราวนะขั้วลบคือตัวโรงกราวผมเปลี่ยนสีไปแล้วกัน เอ่อไม่ได้ของนี่เลย นะ ปึ๊บนะ วัดที่ขาตอนนี้เรารู้แล้วนะฮะว่าขาของมันคือขาแปดนะ pin แปดนะ backlight on วัด backlight on สภาวะปกติ ภาวะปกติ ตอนนี้ก็คือเรา off อยู่นะฮะเรา off เครื่องอยู่นะเป็นศูนย์อยู่ ผมกด on กด on เสร็จปุ๊บตัวนี้อ่ะ มันสั่ง high มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เป็น low ทันที เพราะว่าตอนนี้คือ backlight on อยู่ มันจะเป็นศูนย์ที่ error นะฮะ ที่ error backlight ก็จะเป็นศูนย์นี่คือสภาวะปกติของเครื่องนะตอนนี้ เครื่องกำลังประมวลผลแสดงหน้าจออยู่นะประมวลผลแสดงหน้าจออยู่นะฮะ อ่ะตอนนี้เห็นว่ามันขึ้นมาเป็นสามกว่าหมายความว่าตอนนี้มันตรวจเช็ค error ของ หลอดนะ แล้วก็สั่งไปยัง ซี พี ยู นะให้มัน off แล้วนะฮะตอนนี้คือ สภาวะที่มันเป็น ศูนย์ อยู่ที่ประมาณหนึ่งกว่า หนึ่งจุดสี่ กว่านะหรือมันเป็นศูนย์นั่นเองก็คือสภาวะ low ก็จะสั่งให้ ซี พี ยู cut off เครื่องทันทีนะ แอล อี ดี ก็จะกระพริบ หก ครั้งนะ แอล อี ดี ก็จะกระพริบ หก ครั้งนะอ่ะทีนี้ ผม จะเปิด protect ได้ยังไงนะเราเปิด protect ให้มันทำงานเลย เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า หลอดมันเสียลักษณะไหน ต้องเปลี่ยนไหมหรือไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะหรือแค่เล็กๆน้อยๆ ลูกค้ารับได้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะโอเคผมลองดู อันนี้ถอดมาเลยแล้วก็เราเช็คดูแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่ pin แปดนะฮะ pin แปดคือ error backlight นะผมถอด pin แปดมาเลย สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดอ่ะนี่คือ pin แปดมัน อ่ะเรามาดูว่าสภาวะที่ ไม่ได้รับคำสั่ง มาจาก drive นะฮะ drive inverter หลอดนะ เพราะ drive inverter หลอดเป็นตัวที่ส่งมาว่าหลอดเสียหรือไม่เสียนะ โอเค ผม นี่คือคำสั่ง ที่ ไม่ได้รับจาก inverter board มาผมเปิดใหม่ สภาวะที่ off นะนี่คือสภาวะที่ off ผมกด on ปุ๊บ โอเคกด on แล้ว backlight ติดนะ backlight ติดแต่ตอนนี้คำสั่ง error มันส่งไปยัง ซี พี ยู ไม่ได้เพราะว่าผมตัดออกนะ เห็นว่า ซี พี ยู มันสภาวะอยู่ที่ สามจุดสาม นะนี่คือสภาวะที่ เครื่องไม่สมบูรณ์ นะก็คือมันจะตัดตัดตอนนี้คือระบบตัดแล้วนะฮะ ระบบตัดแล้ว ทีนี้ เราจะเปิด protect ได้ยังไงก็คือเราต้องให้มันให้ ซี พี ยู เนี่ย รับสถานะเป็น low นะเป็น low ก็คือเป็นศูนย์นั่นเองให้ศูนย์โวลต์เลยก็ได้นะ เอาง่ายๆเลย ผมหลอกมันง่ายๆ หลอกมันง่ายๆเอาผม เอา error short ลง ground เลย ให้ error short ลง ground ไปเลย ตรงนี้เลยเห็นชัดๆ Error pin แปด ลง ground นะฮะ Error backlight pin แปด ช็อตลง ground นะฮะ เพื่อให้ ซี พี ยู มันรับว่าเป็นศูนย์โวลต์นะฮะก็คือ backlight ไม่ได้เสียนั่นเองอ่ะผมมาเปิดใหม่ ดูตอนนี้ backlight ติดเรียบร้อยนะฮะ backlight ติดเรียบร้อยอ่ะ เอาไปดูหน้าจอว่ามันจะสั่ง ตัดไหม ตอนนี้เครื่องเห็นว่ามันไม่ตัดแล้วนะเพราะว่า ซี พี ยู มันรับเป็นศูนย์โวลต์คือลักษณะ ปกติก็คือไม่มีว่า หลอด backlight มีปัญหานะ ซี พี ยู เลยสั่ง on เครื่องประเมินผลปกติ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลอดที่มีปัญหานั้น เราสามารถรับได้ไหมนะฮะหรือบางครั้งมันแค่ error นิดหน่อยๆนะฮะก็คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะโอเค เดี๋ยวผมมา เปิดเครื่องดูภาพสมบูรณ์มัน ว่าขนาดไหน ตอนนี้เครื่องเห็นว่ามันไม่ตัดแล้วนะเพราะว่า ซี พี ยู มันรับเป็นศูนย์โวลต์คือลักษณะ ปกติก็คือไม่มีว่า หลอด backlight มีปัญหานะ ซี พี ยู เลยสั่ง on เครื่องประเมินผลปกติ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลอดที่มีปัญหานั้น เราสามารถรับได้ไหมนะฮะหรือบางครั้งมันแค่ error นิดหน่อยๆนะฮะก็คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะโอเค เดี๋ยวผมมา เปิดเครื่องดูภาพสมบูรณ์มัน ว่าขนาดไหน นี่ครับ เข้าได้ไหม ข้างใน water ได้หมดแล้ว เข้าไปจริง ได้เลย พี่จะเอาไหม นะเอาไหมล่ะ ทำอะไร โอเคตอนนี้เห็นว่า ออกมาสมบูรณ์นะออกมาสมบูรณ์ หลอด backlight ที่คิดว่ามันจะ error อยู่นะฮะที่มันจะ error ส่งผลไปตอนนี้ก็ดูว่า มันไม่มีนะ หลอดติดได้สมบูรณ์อาจจะแค่ leak นิดๆหน่อยๆของตัว ไอ ซี เองความชื้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น บางอย่างเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะก็สามารถแก้ไขได้ ง่ายๆนิดเดียวเองนะฮะ ขอบคุณมากครับ